ก่อนกินข้าวเที่ยงนะพี่น้องเอ้ย
อืมอ่ะ เรา ก็ติดไม้ฝานะครับ จากคลิปที่แล้วก็
ก่อนกินข้าวเที่ยงเดี๋ยวเอาตรงนี้ให้เสร็จก่อน
ที่เกินไว้ แล้วก็ ติดมาก็เกือบจะเสร็จกันแล้วล่ะ ก็จะติดเหลืออีก เท่าไหร่ไม่รู้ ก็ไป คูณสองยาวๆครับผม
ลุยก่อนครับกินข้าว ลุงภารกิจวันนี้จะเสร็จไหม ข้างนอกนะ กดเลย แล้วก็ตัดอีกกี่แผ่นนะจ๊ะนะ สองแผ่นหรอ น่าจะตัดอีกประมาณสองแผ่น สิบโมงต้องกินข้าว ดันดันข้างๆเลย ภารกิจของภาคกินข้าวก็สำเร็จนะคะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
อ่ะก็เสร็จเรียบร้อย อืมเสียงรถ ก็ยิงครบแล้วนะครับด้านหน้าเสร็จมาแล้วก็เหลือแค่ ด้านในใน เหตุการณ์ก็จะคล้ายๆบ้านแม่แรตตะซอยนั่นแหละ ครับผมแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายครับ